สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสร้าง drop down list กันนะคะ drop down list คืออะไร คือแบบนี้ค่ะทุกคน โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เลยนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ค่ะ เห็นคำว่า receipt invoice กันไหมคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลย เราไม่ต้องพิมพ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างให้ดูเลยนะคะ เข้าไปที่ Data ค่ะทุกคน แล้วเราก็ไปตรงที่ Data Tool เราจะมีเครื่องหมายแบบนี้อยู่นะคะ แล้วคลิกลูกศรลงมาค่ะ เลือก Data Validation ค่ะ คลิกค่ะ เราคำว่าเห็นคำว่า arrow ไหมคะ ค่ะ แล้วเราก็เลือกคำว่า list มี 2 แบบนะคะ คืออย่างแรกเนี่ยเราสามารถเลือกซอสจากข้อมูลจากตรงนี้ได้เลยค่ะ เราเลือกตรงนี้ปุ๊บตึ๊ดตึ๊ดกด enter เราก็จะได้ข้อมูลตรงนี้เรากดตกลงนี่มันก็จะขึ้นตรงนี้แบบนี้ค่ะทุกคนที่เราดึงข้อมูลจากตรงนี้มานะคะนี่เป็นซิปอย่างนี้ แล้วก็มีแบบวิธีหนึ่งค่ะ ใกล้เคียงกันเลย คือวิธีเดียวกันก็คือเข้าไปที่ Data Tool Data Validation ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็เลือกตรงที่ list ค่ะทุกคน พิมพ์ค่ะทุกคนอย่างเช่นเมื่อกี้มันคือ invoice ใช่ไหมคะ พิมพ์เลยค่ะ invoice V O I C E แล้วก็น้ำนี่ แล้วเราก็เลือก E ไม่ใช่ไม่ใช่ receipt ค่ะ แล้วเราก็เลือกโอเค แล้วก็ตรงนี้ invoice receipt ทำไมฟอนต์มันต่างกัน เราก็เลือกคลิกตรงนี้ค่ะ ไปที่ home เลือกตรงภูกันตรงนี้นะคะ แปลงสีค่ะ แล้วก็คลิกไปตรงนี้ โอเค มันก็จะได้ฟอนต์เหมือนกันละค่ะ แล้วก็เหมือนกันเลย นี่ invoice receipt อ้าว สะกดผิด <laughs> คืนเลย โอเค ถ้าสะกดผิดก็แก้ไขง่ายๆ เดี๋ยวแก้ไขดูค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเข้านี้ คลิกไปที่ตรงนี้ ดูค่ะ เราก็ลอกค่ะ I R E C E I P T โอเค โอเค เปลี่ยนแล้ว นี่ก็แบบนี้เลยค่ะทุกคน เข้า Data Data Tool Data Validation อย่างนี้เลยนะคะ ก็มีเลือกมากมาย คือ Drop down list โอเค สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูนะคะ